ลงทำไร ไอ้เหี้ยกูเปล่าตลับอยู่มัน น้ำลายเต็มตลับสวัสดีครับผม di5trotion แล้ววันนี้มาอยู่ในเกม abobo Big Adventure อีกครั้งหนึ่งแก นะครับ กับแมง คิวอะ คิวเด็ก โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในด่านสองนะครับอ่าครับ ใช่ปะวะ ด่านนี้ด่านนี้อ่านี่ซูเปอร์มาโบโบมาโบโบ นะฮะย้อนฉากมาที่ตกลงมาในคุกนะครับคุกอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนะฮะ ก็หิวขี้นะครับแดกขี้มาก่อนหนึ่งก็กิน นะครับ โอ้มันเริ่มเปิดจริงๆเลยโอ้โห โอ้โหนั่นมันขี้ใช่ไหมสัตว์ เป็นคนที่ สกปรกจันไรชาติชั่วมากนะครับ ไอ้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 ที่อะไรเนี่ย แฟบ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 โอ้เฮ้ยคนจะออกมาได้ นี่ ครับโอ้โห mario เถื่อน mario ถึก mario ชั้นนี้แดกปิรันย่าได้ครับ ได้ได้ได้ นี่เฮ้ย ตรงนี้ แดกแดกแดก มีอะไรแดกให้หมด ปั๊บ ฟับ ยิงมันไอ้ครับ ดู ปุ๊บ เอ้ย เจ้ายังต้องเจอข้าเยอะนะ ชิโต Hi Abobo, I'm Annie. Thank you for saving me. So what would you like to do now? แดกแม่งเลยครับ เย็ดโลแดกขวดทั้งเงือกเหี้ยคิดได้ไงวะ เฮ้ย อุ้ยเหี้ยช็อต อืมเฮ้ยโหจะแดกจากแดกเตรียมเลยนะเนี่ยมัน อุ้ย โอ้ตายตายตายอ้าวเฮียแล้วเฮียแล้วเฮีย นะครับแดกเขาไว้เยอะโดนแดกเองซะบ้าง นั่น กูจะได้ไปไหนไหมเนี่ยกูเนี่ย เออเออ เฮ้ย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  อะไรเนี่ยเฮ้ยไหนแตกฟองกันปั๊บไม่เอ้อุ้ย ยังไงปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บอ้าวว้าว เฮ้ย เอ้ย แม่ง เล่นด่านนี้แล้วแม่งโคตรเหนื่อย กดว่ายนั่นแหละเอ้ยนี่นี่ ต้องเจอข้าเยอะ ปั๊บแดกสัญญาต่อ นี่ อุ้ยเฮียนี่ปล่อยเฮียอะไรมาเนี่ย เดี๋ยว จันไรมากนะปล่อยน้ำแฟบ จับไปซักผ้าเลยเนี่ย นั่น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  นั่นนั่น โอ้ยหงุดหงิดแล้วด้วยอืมอืม เอาเข้าไป โอ้ยเฮียเต็มหน้าหมดแล้วเนี่ย อ้าว ไอ้จันไร ว้าย หงุดหงิดแล้วเว้ย แผลอุ้ยโอ้โหน้ำแฟบมีพลังมหาศาล เล่นสักกูตัวแตกเลย เออนั่นนั่นแฟบเข้าหน้า อืม โอ้ หงุดหงิดแล้วด้วย มันได้ได้ไอ้เหี้ยปูนี่อ๋ออ๋อ อืมชิบหาย หายากตายเย็น ดื้อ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 ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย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  เน่ เน่ มาให้กูแดก ถึง เฮ้ย ฉลามน้อย นี่ อุ้ยพลาด ปลาเหี้ยอะไรเนี่ย แบบอุ้ย โดนแดกไปหนึ่งที เฮียคนหรือคางคกวะเนี่ยไอ้สัส โอ้ เหนื่อยฮะ เล่นด่านนี้รู้สึกเหนื่อยเนี่ยอุ้ย จิโตตัวพ่อมาโอ้โห เฮ้ย นี่กัน แฟบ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  อุ้ย โหปลาไฮเทค เอ้ย โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยมันเนี่ย เฮ้ยปล่อยเหี้ยอะไรมันเนี่ย อือหือ อือหือ โอ้ยนี่หลบทัน อ้าวเหี้ยอุตส่าห์ได้เกตพลังมาตายห่า เออปล่อยทำไม่ตาย ตาย เอ จะไปทำผูฉละแม่งเลยนี่ครับอืม หมดหมดอ่าอ่าอ่า อ่า คิวไม่เลิกนะฮะ เงียบ เฮ้ย โอ้เกมนี้แม่งโคตรเก่าครับ เคยเล่นกันหรือเปล่าเกิดทันเปล่าวะ เกิดกันทันเปล่าเกมเนี้ย <laughs> เออมันเป็นเกมตบเกมแตกครับ ทั้งสองฝ่ายก็จะมาตีกันนี่แหละอ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย แทะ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 ทีบแม่งเลยทีบทีบทีบ เกะกะไอ้เหี้ย แทะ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  เฮ้ยใครวะคุ้นๆอยู่ข้างใน ตืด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  เอาไป ไอ้อะไร เฮ้ย พิฆาตเขาซะ เฮ้ยโอ้โหชิบหาย เฮ้ยชนะแล้วเฮ้ย อ่ะเอ้าเหี้ยมึงไปทำเขาทำไมนั่นน่ะ โอ้โหไอ้นั่นเงิบเลย ไอ้ที่อยู่ในร้านนั่งเงิบเลยเอาเหี้ยเกิดอะไรขึ้น โอ้ไปแล้ว โอ้ไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ครับ